เกิดเหตุพายุไต้ฝุ่นลินดา ซึ่งเป็นพายุที่รุนแรง ซัดบ้านเรือนที่ปลูกไว้ พังทลาย และถูกพัดหายไปทั้งแถบ ชาวบ้านพากันหนีตาย ต้องอาศัยโรงเรียนและอนามัยชุมชน เป็นที่พักอาศัยนานนับเดือน
คือไปร้องเรียนน่ะเขาก็รู้แต่ไม่มีใครเขาช่วยได้พอไปเขาบอกก็ ไม่รู้จะช่วยยังไงมันใหญ่เกินความสามารถ อ่าบางไปบางหน่วยงานเขาบอกโอ้ยที่ถ้าหากว่าช่วยไปแล้วเดี๋ยวที่งอกมาชาวบ้านก็เอาไปอีกแต่ชาวบ้านตรงนี้ไม่มีที่หรอกมีแต่ที่ที่หลวงเขาให้ไว้คนละ หกไร่อย่างมากนะบางคนหกไร่ห้าไร่หนึ่งไร่สองไร่สามไร่อะไรพวกนี้เป็นงานเป็นวาเนี่ยให้ไว้มีทุกครัวเรือนสมัยโบราณหลายครัวหลายร้อยครัวเรือน ก็จมน้ำไปหมดแล้วอ่าบางคนก็ขายสคไปบางคนก็ถือไว้กระทั่งปัจจุบันแต่ว่า ไม่สามารถที่จะไปชี้เขตหรือแนวหรือระยะแนวทางที่ว่าที่ของตัวอยู่ตรงไหนชี้ไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นทะเลมาหมดแล้วก็นานแล้ว สมัยโบราณมันแผ่นดินมันจะสูงแล้วมันก็ยังไม่ทรุดตัวขนาดนี้ถ้าพังทีก็พังแบบเหวแบบแบบ หล่นเพไปทีเป็นเหวแล้วก็สูงมากลึกแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาชีพหรือวิวัฒนาการใหม่ๆเข้ามาต้องประกอบอาชีพต้องเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยก็จะต้องทำพื้นที่ให้เตียนเมื่อเมื่อพื้นที่เตียนผลกระทบมันพังทลายมาพอ พอว่ากั้นไว้ไม่อยู่เนี่ยจะเข้ามาทีสี่เส้นห้าเส้น หรือบางทีหลุดเข้าไปทีเป็นสิบเส้นมันก็จะเสียหายมากเพราะที่มันนิ่มในการที่ใช้ประกอบอาชีพ
เมื่อกลับมาก็พบว่าที่ดินที่เคยมีอยู่ได้จมหาย จนชาวบ้านที่เคยมีอยู่กว่าหกร้อยคน ก็เริ่มอพยพหนีออกจากพื้นที่ไปจนเหลือไม่ถึงสี่ร้อยคน บนฝั่งที่เคยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ ป่าชายเลน มีเสาไฟฟ้าเรียงราย มีบ้านเรือนพักอาศัย มีบ่อปูนที่ใช้กักเก็บน้ำ ได้จมหายไปกับดินโคลนปนทรายของสันดอนปากแม่น้ำเจ้าพระยา วัดระยะพื้นดินที่หายไปเกือบสามกิโลเมตรเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขนาดไหน ชาวชุมชนแห่งนี้ ที่แม้จะมีบรรพบุรุษเป็นคนเชื้อสายจีน แต่แรงศรัทธาของชาวบ้านต่อความเชื่อทางพุทธศาสนา ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าชาวไทยในพื้นที่อื่น เพราะแม้ที่ดินส่วนตัวจะถูกทะเลซัดจมหายไปขนาดไหน วัดประจำชุมชนกลับมีชาวบ้านที่ต่างร่วมมือร่วมใจกันทำทุกวิถีทางที่จะทำได้ เพื่อสร้างแนวป้องกันชายฝั่ง ไม่ให้วัดซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านต้องจมหายไป วัดแห่งนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า วัดขุนสมุทรทราวาส เดิมเป็นสำนักสงฆ์เล็กๆประจำหมู่บ้าน แต่เคยถูกทิ้งจนเป็นสำนักร้าง กระทั่งเมื่อมีชาวบ้านที่มีแรงศรัทธา เกิดจิตที่จะพัฒนาฟื้นฟู จนยกฐานะกลายเป็นวัด โดยได้ชื่อเรียกตามชื่อชุมชนว่า วัดขุนสมุทรทราวาส แต่ชาวบ้านในถิ่นนี้และในละแวกใกล้เคียง จะเรียกกันตามความเคยชินว่า วัดขุนสมุทรจีน ที่ดินของวัดได้รับบริจาคจากชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธา ซึ่งแต่เดิมมีหลักฐานเคยตั้งอยู่บนพื้นที่ที่รวมกันได้ถึง เจ็ดสิบหก ไร่เศษ วัดขุนสมุทรจีนแห่งนี้ได้กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศต้องกลับมาให้ความใส่ใจในสภาพแวดล้อมมากขึ้น ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุจากการเกิดวิกฤตภาวะอุณหภูมิโลกร้อนขึ้น ที่ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย สาเหตุจากการสร้างเขื่อนชะลอการไหลของแม่น้ำ ซึ่งทำให้ตะกอนดินดำไหลลงมาสะสมที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาน้อยลง หรือเกิดจากเหตุอื่นใดก็ตาม ที่เป็นเหตุให้น้ำทะเลหนุนสูงและคลื่นซัดรุนแรงขึ้น แต่ที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวปากแม่น้ำเจ้าพระยา ก็คือความน่าทึ่งของวัดขุนสมุทราวาสแห่งนี้ เพราะแม้วัดจะตั้งอยู่บนพื้นที่โดยรอบที่ได้ถูกน้ำทะเลกลืนไปหมดแล้ว ตัววัดก็อยู่ห่างจากแนวชายฝั่งปัจจุบันถึง หนึ่งกิโลเมตร แต่ด้วยแรงศรัทธาของกลุ่มชาวบ้านขุนสมุทรจีน ชุมชนยังสามารถรักษาศาสนสถานแห่งนี้ให้ยังอยู่และคงอยู่เอาไว้ได้
คือมันมันจะเหมือนเป็นลักษณะ มันมันเป็นเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเอาไว้เปรียบเปย
ครับ
ให้ดูได้ว่าเออทำไมวัดถึงยืนอยู่ได้ทำไมชาวบ้านหรือชุมชนอยู่ไม่ได้ คือวัดเนี่ยถ้าพูดจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่มีการทอดกฐินหรือว่าการสนับสนุนจากญาติโยมวัดก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ใช่ไหมแต่เราอยากจะทำเนี่ยที่ที่ที่อยู่ได้เนี่ยคือเราอยากจะทำให้หน่วยงานภาครัฐได้เห็น มีข้อเปรียบเทียบให้ได้เห็นว่าเออทำไมเนี่ยวัดอยู่ได้ทั้งๆที่วัดก็ไม่ได้มีปัจจัยเงินทองมากมายใช่ไหมที่ว่าจะมามาสร้างหรือมากั้นตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีปัจจัยเงินทองมากมายที่จะมาทำอย่างชาวบ้านเนี่ยทุกคนเขาก็ไม่อยากจะทิ้งพื้นพื้นถิ่นฐานพื้นที่ที่ทำมาหากินของเขาไปแต่นี้บาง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 คนเขาอยู่ไม่ได้เพราะว่าคือการกัดเซาะเนี่ยมันมันเป็นอยู่อย่างนี้ทุกปีมันเป็นอยู่ทุกปีเมื่อเมื่ออยู่ไม่ได้ชาวบ้านก็จะต้องย้ายออกไป ถอยหนีออกไป ล่นออกไป ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่ตลอดใช่ไหม แต่ถ้าแบบว่าอย่างถ้าเกิดหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้ามาให้ความช่วยเหลือสนับสนุนดูแล ชาวบ้านในชุมชน ก็ยังอยู่ได้ คนในหมู่บ้านเนี้ยอย่างในชุมชนเนี่ยก็ยังอยู่ได้ คือน้ำเนี่ยเราเราไม่สามารถจะไปกั้นเขาได้ แต่ชาวบ้านหรือคนในชุมชนที่เขาเรียกร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยหมายถึงว่าเขาอยากจะขอให้เอ่อมาทำเขื่อนเพื่อกั้นแรงคลื่น ไม่ให้ไม่ให้คลื่นมันซัดหน้าดินลงไปใช่ไหมไม่ให้พังทลายลงไป คือคือน้ำเนี่ยเรากั้นไม่ได้แต่เราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้พื้นดินที่มันยังอยู่เนี่ยไม่ไม่ให้สูญหายออกไป จะเป็นลักษณะ
ด้วยพื้นที่ที่เหลืออยู่ประมาณห้าไร่เศษ ปัจจุบันเราจึงเห็นวัดแห่งนี้ยังคงเด่นเป็นสง่า ภายใต้น้ำทะเลที่ล้อมรอบ โดยอาศัยเสาไฟฟ้าเก่าที่เลิกใช้แล้วปักเป็นแถวเพื่อสร้างแนวป้องกันคลื่นทะเลเอาไว้
แล้วก็อยู่ เพราะทุกวันที่เราปลูกเนี่ย แต่ก่อนนี่ยังไม่มีเขื่อนเราไปปลูก ไม่ใช่เราทำช้า หรือว่าคนโบราณเขามาตัดไม้ทำลายป่า มันไม่ใช่อย่างนั้น คือมันพังเองเราก็มีตัวอย่างให้ดูว่าต้นไม้ขนาดสองคนโอบมันก็เซาะจนรากลอยจนโค่นล้ม เพราะว่าภัยธรรมชาติมันรุนแรง แล้วถ้าหากเราไปปลูก เราก็พยายามปลูกมันก็ไม่อยู่ เอาไม้ไปปัก เอาอวนไปกั้น แล้วก็ปลูกป่ามันก็เหลือ ตีเหลือแต่ไม้ เหลือแต่ไม้โอ้โหหมด ต้นไม้ต้นกล้ามันก็ตาย แต่ว่าหลังจากที่ทำทดลองทำ สลายคลื่นของดอกเตอร์เนี่ย ทำเขื่อนที่สลายคลื่นเนี่ย ผลกระทบ เขาบอกว่าทำแบบนี้แล้วผลกระทบกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมไม่มี แต่มันก็ได้ผลด้วย ได้ผลระดับระดับหนึ่งเลยอะ จากที่ว่าเลนแข็งจนแบบต้นไม้รากเลิกลอยหมด ตอนนี้ก็รากต้นไม้ก็มีเลนยึด มายึดแล้วเราก็สามารถที่พอจะ แล้วก็มองจากตาเปล่าเห็นนะ สูงขึ้นเลย จากที่สูงขึ้นเลยเลย แล้วอีตรงตรงที่ไม่ได้ทำนะ ต่ำเลยนะว่าเทลงไปเลยนะ คือเรามองด้วยสายตาแต่มันก็ยังไม่ได้ประสบผลสำเร็จ
อย่างไรก็ตาม แม้จะสามารถรักษาพื้นที่วัดขุนสมุทราวาสไว้ได้เพียงห้าไร่ จากเดิมที่เคยมีเนื้อที่อยู่ถึงเจ็ดสิบหกไร่ แต่เหตุการณ์ความร่วมมือของชาวบ้านขุนสมุทรจีน ก็ได้สร้างแรงบันดาลใจแก่ทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใหญ่บ้านสมรเข่งสมุทรที่ยังคงให้ความหวังอยู่เสมอ จากตัวอย่างการรักษาพื้นที่วัดได้ทีละน้อย ว่าจะเป็นแบบอย่างของความเอาชนะธรรมชาติ จนสามารถขยายแนวป้องกันออกไปให้กว้างและไกลจากชายฝั่งทะเลมากขึ้น ด้วยความคิดที่ว่าแนวป้องกันชายฝั่งที่สร้างขึ้น จะไม่เป็นเพียงแต่เป็นแนวป้องกันทะเลกัดเซาะเท่านั้น แต่จะสามารถเป็นแนวดักดินโคลนให้คงสะสมอยู่จนเกิดกลายเป็นแผ่นดินใหม่ ที่อาจได้มาซึ่งแผ่นดินที่หายไป กลับมาคืนสู่ชุมชนในอนาคตก็เป็นได้
อนาคตถ้าช้าไปเราไม่อยากสูญเสียอีก เราก็มันหนีไปไหนไม่ได้แล้ว ทะเลมันงอกขึ้นทุกวัน แผ่นดินเราก็หายเข้าไปหายเข้าไป ข้าศึกศัตรูสมัยโบราณบรรพบุรุษก็ต่อสู้กับรบกับคน แต่เรามารบกับธรรมชาติ เรายังจะรบไม่ไหวเลย เออบรรพบุรุษเนี่ยเขาต่อสู้นะให้พวกเรามีผืนแผ่นดินอยู่ แต่เราก็นึกว่าเออ เนี่ยเรารบกับธรรมชาติแล้วใครจะช่วยเราได้เนี่ย
ปัจจุบัน เงินทุนจากการสร้างแนวเขื่อนป้องกันคลื่นทะเล ยังคงได้มาจากการค่อยๆรวบรวมเงินตามมีตามเกิด จากการจัดพระป่า และกฐินสามัคคีปีละเล็กละน้อยผลที่ได้รับ จึงยังคงเกิดอยู่เพียงรอบตัววัดเท่านั้น
หมู่บ้าน ขุนสมุทรจีนพวกพี่น้องท้องถิ่นที่หากินสูญสิ้นไป น้ำทะเลท่วมล้น ทนอยู่ไม่ได้ ไม่มีใครสนใจดูแล อยู่อย่างแสนลำบากจริงๆเกือบสิ้นแล้วทุกสิ่งที่พักพิงบ้านเรือนเปลี่ยนแปลง ขอวอนท่านทั้งหลายหญิงชายคิดแก้ ปวดใจแท้วัดและบ้าน เรา ขอความกรุณา โปรดช่วยเหลือคิดว่า ช่วยมาแบ่งเบา บ้านขุนสมุทรจีน แผ่นดินเก่า หมู่บ้านเราไร้คนเยื่อใย ทน อยู่ดูไม่ได้เหตุการณ์พวกพี่น้องทุกบ้านหัวใจ หวั่นไหว กล้ำกลืนคลื่นทะเล ซัดเซ ใหญ่ ฝากน้ำใจช่วยกันดูแล ขอความกรุณา โปรดช่วยเหลือคิดว่า ช่วยมาแบ่งเบา บ้านขุนสมุทรจีน แผ่นดินเก่า หมู่บ้านเราไร้คนเยื่อใย ทน อยู่ดูไม่ได้เหตุการณ์พวกพี่น้องทุกบ้านหัวใจ หวั่นไหว กล้ำกลืนคลื่นทะเล ซัดเซ ใหญ่ ฝากน้ำใจช่วยกันดูแล
ฉันสาบานได้ฉัน สามารถประกาศได้เลยว่าไม่มีใครมั่งสู้อย่างฉันหรอก ฉันเดินมาแล้วเดินมาไกลแล้ว จะถอยก็ไม่ได้แล้วเคยคิดท้อแล้วก็แฟนก็ชวนเลิกหยุดแต่ไม่เราหมดแล้วนะเงินทองแต่ลูกไม่ยอม ลูกกลับให้กำลังใจเออแม่เราต้องสู้เพื่อแผ่นดินเกิดนะอย่างน้อยสู้เพื่อแผ่นดินเกิดของเราก็ยังดี เขาไม่เลิกเขาก็เหมือนเป็นกำลังใจให้เราอีกโอ้ ลูกเต้าอะไรเนี่ยเรามาพร้อมใจกันทั้งครอบครัวแล้วก็ทีมงานแกนนำ ประชาชนนะเขาไม่สามารถที่จะยืนสู้หน้ากับใครได้แต่เขาจะหนุนเราอยู่ เอออย่างเรียกประชาคมหรือมาต้อนรับหรือมาเรียกร้องอะไรมากันออกมาคนละร้อยสองร้อยซื้อกินกันเองอะไรกินกันเองเราเลี้ยงบ้างอะไรบ้าง มันเป็นงบประมาณหรือเงินส่วนตัวของเราทั้งนั้นเลยไม่ได้มาจากตรงไหนบาทสลึงไม่มีใครมาสนับสนุนเรา
แต่ที่น่าดีใจส